สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุดินวันนี้ ราศีพฤษภราศีกันย์และก็ราศีมังกรพรหมลิขิตจะส่งใครมาให้คุณเรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุดินกันเลยครับว่าดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับพรหมลิขิตนะครับเขาจะแนะนำและส่งใครที่ดีๆมาให้คุณบ้างมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดว่าสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบ random เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักนะครับของชาวธาตุดินนะครับกับเรื่องของพรหมลิขิตเนี่ยเขาจะส่งใครที่เหมาะสมกับคุณนะครับและเป็นคู่แท้สำหรับคุณมาให้บ้างมาฟังคำนายในเซตที่หนึ่งก็ได้ครับว่าดวงความรักกับชาวธาตุดินจะเป็นยังไงในเซตที่หนึ่งก็ได้เลยครับมาดูในเซตแรกนี้นะครับผมบอกเลยว่าหนึ่งเลยคือคนนี้เป็นคนดีแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นคนที่เหมาะสมกับใจด้วยนะครับคนคนนี้นะครับตอบโจทย์ด้านความรู้สึกอย่างชัดเจนมากๆนะครับเพราะคนคนนี้เข้ามาเติมเต็มคุณในหลายด้านนะครับชาวธาตุดินเป็นคนขี้เหงานะครับต้องการการเอาใจต้องการการปลอบประโลมนะครับต้องการการอยู่ใกล้ชิดชอบคน skinship เกิดขึ้นผมบอกเลยว่าชาวธาตุลมจะเจอคนประเภทนี้เนี่ยเข้ามาเป็นคู่ที่จริงจังเข้ามาเป็นคู่แท้เข้ามาเป็นความรักที่ดีนะครับมีใจให้แก่กันในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นเป็นความรักที่ยั่งยืนและเป็นความรักที่ตอบโจทย์กับใจคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ในที่นี้เองเนี่ยถ้าคุณถามหา status หรือว่าสถานะที่ชัดเจนตั้งแต่แรกนะครับอยู่ในสถานะคุณคุยเกิดขึ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นไปอย่างเรียบง่ายแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยถ้าเราไปจี้เรื่องสถานะมากเกินไปหรือว่าอยากได้สถานะที่มันเร็วมากเกินไปเนี่ยผมบอกเลยว่ามีโอกาสที่คนคนนี้จะหลุดลอยมือจากคุณได้นะครับเพราะคนนี้เองเนี่ยเขาไม่ชอบการบีบรัดไม่ชอบการผูกมัดนะครับไม่ชอบอะไรที่จริงจังมากจนเกินไปเมื่อถึงเวลาจะเป็นไปตามอย่างที่เขาตั้งใจหวังไว้นะครับผมบอกเลยว่าพรหมลิขิตจะส่งคนดีมาให้คุณแต่อย่าบีบรัดความสัมพันธ์มากจนเกินไปนะครับคุณอาจจะเสียเขาไปได้นะครับสิ่งที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับพรหมลิขิตจะส่งใครมาให้คุณนะครับสำหรับชาวธาตุดินนะครับอย่างผมบอกไปนะครับว่าคนคนนี้เป็นคนดีต่อใจแน่นอนนะครับและเป็นคนที่ทำให้คุณสบายใจอบอุ่นใจเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วคนคนนี้เป็นคนรักการท่องเที่ยวด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับเหมาะกับคุณมากๆเพราะคุณก็ชอบเป็นคนท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับได้แฟนชอบท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับชอบแฟนมีแฟนที่ชอบเที่ยวภูเขานะครับชอบเที่ยวทะเลเหมือนกันเลยนะครับเลยทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจเมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับเขานะครับเขาช่วยเติมเต็มอะไรคุณให้ได้หลายๆอย่างนะครับรวมถึงภาวะด้านครอบครัวเนี่ยเขาก็มีการ support นะครับและนึกถึงครอบครัวเราเสมอมาผมบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณพร้อมจะเริ่มต้นนะครับไปต่อกับเขาแบบจริงจังมองถึงทิศทางอนาคตกับเรื่องของคำว่าครอบครัวนะครับให้ใจกับเขาแล้วตอนนี้นะครับไม่เผื่อใจให้ใครเลยนะครับและตอนนี้ปิดโอกาสสำหรับตัวเองเราด้วยนะครับเลือกที่จะคุยกับคนคนนี้แค่คนเดียวนะครับและพร้อมจะเปลี่ยนสถานะกับเขาแบบจริงจังครับและสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับพรหมลิขิตจะส่งใครมาให้คุณนะครับสำหรับชาวธาตุดินราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะครับในเซตสุดท้ายนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็นคนที่ดีต่อใจมากๆนะครับคนคนนี้นะครับเข้ามาเพื่อตอบโจทย์ให้กับคุณคือการแต่งงานแน่นอนนะครับใครที่มั่นหมายไว้นะครับอยากจะ plan แต่งงานมี plan กับเรื่องของการลงจากคานเกิดขึ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าสุขสมหวังแน่นอนนะครับกับเรื่องของความรักเจอคนที่ใช่เจอคนที่เหมาะสมแต่คนคนนี้เองเนี่ยจะเป็นคนอายุ แก่กว่านะครับจะเป็นคนอายุโตกว่าอาวุโสกว่า ความรู้มากกว่านะครับประสบการณ์มากกว่าหนึ่งนะครับสองเลยคือเข้ามาด้วยรักที่จริงจังเข้ามาด้วยการพัฒนาต่อแบบจริงจังครับสามนะครับคนคนนี้ดีทั้งกับเราและดีทั้งครอบครัวเราด้วยนะครับสี่นะครับเขามีเป้าหมายกับคุณในเรื่องของการแต่งงานแบบชัดเจนมากๆผมบอกเลยว่าความรักของคุณนะครับจะส่งผลให้ในทิศทางที่ดีพรหมลิขิตจะขีดนำนะครับแล้วก็ชี้นำให้คุณเนี่ยเจอคนดีและเหมาะสมกับคุณแต่จะเป็นคนที่อายุมากกว่าอายุแก่กว่าครับ